คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับรถถังอีสานหนุ่มบางกะดี หรือว่าดาบรันสารคามนะครับ เจอกับพลอยอภิชาติสจ.โต้งปราจีน 120 ปอนด์ครับ
เกมเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับคู่นี้มาดวลวงในกันรถถังอีสานนั้นเตี้ยสั้นกว่าพยายามจะขึ้นบนนะครับดูว่าจังหวะการจับนี่จับได้ดีนะครับมาดูพลอยอภิชาติเองก็มีลูกขวางมีศอกสลับแข้งซ้ายแทงซ้ายนี่ถือว่าคอยสกัดเอาไว้ตลอดนะครับโอ้โหแต่ว่ายิ่งโดนก็ยิ่งเดินเลยครับรถถังอีสานเบียดไปเรื่อยพยายามจะเบียดปล้ำในเอาไม่ยอมไม่ขึ้นง่ายๆเหมือนกันนะครับพลอยอภิชาติพยายามจะไล่แขนเอาไว้ด้วยครับ
แค่คู่เปิดหัวไฟแดงรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีหรือว่าดาบรันสารคามนำเงินพลอยอภิชาติลูกศิษย์ท่านสจ.โต้งปราจีนดีโอ้โห มารถถังยี่ห้อรถถังอีสานมาใช้เหลี่ยมโอ้แต่ว่าพลอยอภิชาติดูในมาต่างคนต่างมัด มา อ่ะไม่เป็นไรขึ้นมาว่ากันต่อ
ก็เริ่มจะเบียดจะปล้ำในได้เหมือนกันแต่พลอยอภิชาติไม่ยอมนะครับโดยเฉพาะลูกไล่แขนนะครับกดแขนเอาไว้นี่แล้วก็ตีสู้ด้วย มาได้บิดเหลี่ยมลงไป ดูแล้วครับว่ามาถึงตอนนี้ รถถังอีสานต้องเดินให้เร็วกว่านี่นะครับแข้งขวาโอ้โหสวยแล้วครับชุดนี้โอ้ยโดนศอกทำท่าจะสุดไปแล้วนะครับตอนนี้รถถังอีสานเอาพลอยอภิชาติพยายามจะเร่งขวางแล้วก็ตีโอ้โหชุดนี้ทำได้ดีเลยครับโอ้โหคู่แรกนี่ก็เดือดแล้วนะครับแลกกันแบบไม่มีใครยอมใครจริงๆถึงแม้ว่าตอนนี้นี่ยกที่4นะครับรถถังอีสานพยายามจะแรงขึ้นมานี่แหละครับมีลูกขวางแล้วก็แทงสวยๆพลอยอภิชาติก็พยายามจะไล่แขนแทง โอ้ยกนี้นี่ออกมาแก้เกมได้ดีเลยนะครับเดินถึงตัวด้วย แล้ววงในนี่ขึ้นบนก็ล็อกตีเด้งตีได้สวยๆพลอยอภิชาติก็มีแข้งนะครับแล้วก็ดักแทงได้เหมือนกันเอาหยุดไม่ได้นะครับคู่นี้นี่ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับแต่ว่าเกมการยกมาถึงตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกจริงๆนะครับคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินครับ โอ้โหสถานการณ์4ยกแรกที่ผ่านมานะครับถือว่าชกกันได้เร้าใจเลยนะครับมาชิงดำกันยกสุดท้ายนะครับออกมาเดินเหมือนเดิมนะครับรถถังอีสานโอ้พลอยอภิชาติก็มีแข้งซ้ายดักศาสตร์เอาไว้เข้าในตีไม่ถนัดดีกรรมการธีรวุฒิต้องแยกก่อนนะครับยังคงเดินเหมือนเดิมพยายามจะเร่งเกมนะครับดูว่ารถถังอีสานก็พยายามจะเบียดพลอยอภิชาติไม่ปะทะนะครับอาศัยวงนอกนะครับตั้งรับแล้วก็ออกแข้งซ้ายแทงซ้ายได้สวยๆครับเอาละครับมาถึงตอนนี้ดูว่านักชกทั้งคู่ทีมงานก็ต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันแล้วครับ
และใบสุดท้าย น้ำเงินครับโอ้โห วันนี้มาทีมเยือนครับพลอยอภิชาติสจ.โต้งปาจีนครับเบียดนะครับโอ้โหพลิกเอาชนะคะแนนรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีแบบสุดมันเลยครับคู่แรกของเรา